คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือ
ในปัจจุบันสถานการณ์การเกิดเพลิงไหม้มีแนวโน้มความถี่และความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทและขาดความระมัดระวังประกอบกับปัจจุบันเป็นช่วงที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งบางครั้งเกิดลมกรรโชกแรงมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้ง่าย เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเกิดเพลิงไหม้ลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินการบาดเจ็บของร่างกายจากเหตุเพลิงไหม้ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการเกิดเพลิงไหม้การประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยปฏิบัติการและหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติงาน และเพื่อกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พร้อมต่อการปฏิบัติในระยะก่อนเกิดภัยขณะเกิดและหลังเกิดภัยพร้อมทั้งเพื่อให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคของการดำเนินการมาปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพหากเกิดสถานการณ์ขึ้นจริง เทศบาลตำบลหนองฉางร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในภาคเช้าเป็นการบรรยายให้ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับสาเหตุและผลของการเกิดเพลิงลุกไหม้ สาธิตการใช้ถังดับเพลิงชนิดต่างๆสาธิตการดับเพลิงที่ลุกไหม้จากแก๊สหุงต้มและน้ำมันณบริเวณอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองฉาง
เหล่าของข้าจะคุ้มภัย
ส่วนภาคค่ำเป็นการฝึกซ้อมแผนโดยการจำลองสถานการณ์จริงการดับเพลิงภายในอาคารโดยในการฝึกซ้อมมีการเปิดเสียงสัญญาณไซเรนของรถฉุกเฉินมีการจุดไฟจริงขึ้นการใช้รถและการติดต่อประสานงานในการฝึกซ้อมแผนเพื่อเป็นการสร้างความพร้อมและทดสอบศักยภาพหน่วยงานบุคลากรที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งทดสอบความสามารถในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองฉางและเครือข่ายด้านงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่อำเภอหนองฉาง ซึ่งมีพี่น้องประชาชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมโครงการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลตำบลหนองฉางมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี สอง เทศบาลตำบลหนองฉาง สาม เทศบาลตำบลหนองขายาง สี่ เทศบาลตำบลเขาบางแกลก ห้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฉาง หก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวง เจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพง แปด องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพ เก้า องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยเก่า สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลเขากวางทอง สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนางนวล สิบสอง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขายาง สิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาง สิบสี่ สถานีตำรวจภูธรหนองฉาง สิบห้า โรงพยาบาลหนองฉาง สิบหก มูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี สิบเจ็ด การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุทัยธานี สิบแปด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองฉาง สิบเก้า ชุดปฏิบัติการมวลชนอำเภอหนองฉาง
ทำหน้าที่อย่างภูมิใจเราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิงอย่าโมลงระเริงราศรัทธาจะเสื่อมคลายอาสาทุกคนเป็นเพื่อนกันคือเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัยมีเรา